ว่าไงครับ ยังยืนยันอยู่เปล่าครับ
ท่านประธานครับเนื่องจากผม วัชรพลขาวขำครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยผมได้เสนอเป็นญัตติขอปิดอภิปรายเรียบร้อยมีผู้รับรองเรียบร้อยนะครับท่านประธานขออนุญาตท่านประธานดำเนินการตามนั้นจริงๆครับ
ครับ
ดิฉันท่านประธานคะขออภัยค่ะเมื่อกี้ดิฉันข้ามขั้นตอนไปนิดนึงดิฉันขอเสนอญัตติเปิดอภิปรายเหมือนเดิมเช่นกันค่ะขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ก็ ผู้รับรอง ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ งั้นก็เชิญท่านสมาชิกเข้าห้องประชุมนะครับ
ครับวัชรพลขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยครับเพื่อหารือท่านประธานนะครับเพื่อให้ความเข้าใจตรงกันนะครับท่านประธาน ผมเสนอให้ปิดอภิปรายแต่ว่าท่านผู้เสนอญัตติยังมีสิทธิ์สรุปอยู่นะครับท่านประธานครับท่านผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็ทางของพรรคภูมิใจไทยหนึ่งท่านก็ยังมีสิทธิ์สรุปญัตติอยู่นะครับผมไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้ท่านผู้สรุปญัตติสรุปนะครับท่านประธานครับ
ไม่คือปิดก็คือปิดนะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับทางนี้ครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับท่านประธานครับผมชุติพงศ์ พิยพพิญโยครับ พรรคประชาชนจังหวัดระยองขออนุญาตหารือกับท่านประธานนิดนึงครับ เมื่อสักครู่เนี่ยทางฝากรัฐบาลนะครับได้มีการขอเสนอญัตติ ให้มีการหยุดอภิปราย ซึ่งทางนี้นะครับท่านประธานผมต้องหารือกับท่านประธานจริงๆเพราะว่าในข้อ66ครับ66อะครับ ข้อ 66 ระบุว่าถ้าเกิดเป็นการเสนอเป็นญัตติซึ่งมีผู้รับรองเรียบร้อยครับก็ต้องมีการอภิปรายครับว่าเหตุใดจึงให้หยุดอภิปราย แล้วก็ต้องมีผู้ที่คัดค้านเมื่อมีผู้คัดค้านเนี่ยก็ต้องมีการอภิปรายว่าเหตุใดจึงไม่ให้หยุดอภิปรายผมก็ต้องหารือท่านประธานครับว่าถ้าท่านประธานมองว่าเป็นญัตติก็ต้องอภิปรายเรื่องนี้ต่อด้วยหรือเปล่าครับเพราะเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ได้ให้เหตุผลอย่างชัดเจนว่าเหตุใดต้องหยุดอภิปรายผมเองก็ยังอยากฟังท่านเพื่อนสมาชิกอยู่เหมือนกันท่านผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยลงชื่อไว้ก็ยังไม่ได้อภิปรายเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นญัตติก็ต้องให้อภิปรายต่อก็ผู้เสนอญัตติก็อภิปรายครับ ว่าเหตุใดจึงต้องมีการหยุดอภิปรายมันจะต้องดำเนินการไปในทิศทางนี้ด้วยใช่ไหมครับก่อนจะมีการลงมติเพราะมีการเสนอเป็นญัตติไม่ได้เสนอให้ใช้อำนาจท่านประธานตามข้อ70ดังนั้นเนี่ยต้องขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับว่าญัตตินี้ต้องเปิดให้ลงชื่อด้วยหรือไม่ครับ ขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ ผมยศวัฒน์ครับท่านประธานครับที่ท่านประธานเอ่ยชื่อที่จะให้อภิปรายนะครับก่อนที่ทางฝ่ายรัฐบาลจะเสนอปิดนะครับ
ครับ ได้ครับเดี๋ยวผม
ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยืนยันว่า ข้อมูลที่ผมจะอภิปรายไม่ซ้ำซากผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าขออนุญาตเอ่ยนามท่านผู้ประท้วงก็คือท่านวัชรพลรู้อย่างไรว่าผมจะอภิปรายเรื่องอะไรเนื้อหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นขอให้มีโอกาสให้เปิดหูเปิดตาประชาชนให้รับรู้รับทราบบ้างครับ
ได้ครับได้
อย่าใช้กลไกแบบผิดๆในสภานี้ครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ ท่านวัชร
ข้อมูลใกล้เคียงกันหมดเหมือนกันหมดครับดังนั้นเนี่ยผมยังยืนยันเหมือนเดิมครับแล้วก็มีท่านสมาชิกพาดพิงว่าพวกผมเนี่ยรีบปิดอภิปรายจะกลับบ้านเหรอผมเสนออย่างนี้ครับท่าน แสดงตนด้วยนะครับว่าท่านมาทำงานถ้าท่านมาทำงานท่านแสดงตนนะครับผมจะรอดูครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงครับเพราะมีชื่อที่กำลังจะเป็นผู้อภิปรายรายต่อไปครับว่ายืนยันว่าท่านยังไม่เห็นเอกสารผมแน่ผมยังไม่ได้ส่งไปไหนเลยท่านจะรู้ได้ยังไงว่าผมพูดอะไรแล้วอีกเรื่องหนึ่งครับอย่างที่ผมบอกครับว่าอย่าปิดหูปิดตาประชาชนแบบนี้แล้วถ้าให้แสดงตนเนี่ยผมแสดงตนตั้งแต่เซ็นชื่อเข้ามาจนกระทั่งวันนี้และเมื่อสักครู่ไปลงชื่อขออภิปรายท่านประธานก็เอ่ยแล้วว่ายังมีผมมีท่านศักริยามีท่านเจเศษนะฮะแล้วส่วนตาม ระเบียบของรัฐสภาผู้ที่จะสรุปยังมีอันนั้นเราเข้าใจครับเราอยู่ในสภาในชุดนี้ผมสมัยที่2แล้วครับท่านขอบพระคุณครับ
ขาวขำเพื่อไทยอุดรธานีครับ
ครับ
ท่านประธานครับผมขออนุญาตท่านประธานอย่างนี้ครับผมขออภัยเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับ
เอาตกลงว่าจะยืนยัน
ประเด็นที่ผมบอกว่าวนเวียนซ้ำซากเนี่ยโอเค
ไม่เอาว่าจะถอนหรือไม่ถอนเดี๋ยวจะดำเนินการต่อ
ผมไม่มีปัญหาครับท่านประธานหมายถึงว่าเพื่อนสมาชิกเนี่ยเรื่องวนเวียนซ้ำซากเนี่ยผมไม่มีปัญหาครับผมขออนุญาตขออภัยท่านสมาชิกด้วยแต่ว่าผมยังยืนยันครับว่าพอสมควรแล้วครับดังนั้นผมขอให้เดินหน้าต่อครับ
โอเคครับ